โอ๊ย โอ๊ย อะไรอ่ะ ไฟเป็นไรวะ
ว่าไงสาวน้อย
คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวมาเพื่อช่วยเหลือเธอไงล่ะ มีปัญหาด้านการแปลใช่ไหม ใช้นี่สิ
JIDRID เครื่องแปลภาษาสุดล้ำที่จะมาเป็นผู้ช่วยคุณให้แปลภาษาที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เครื่องแปลภาษาที่มีจอทัชสกรีนเพื่อแสดงคำแปล พร้อมปากกาบลูทูธที่มีเซ็นเซอร์ในการตรวจรับคำหรือจะเปลี่ยนให้ปากกาเป็นโหมดเขียนก็ได้นะ และ JIDRID ยังมีภาษาให้เลือกหลากหลาย ทั้งแปลรวดเร็วและมีความแม่นยำสูง และ JIDRID ยังสามารถใช้งานได้แม้จะอยู่ในโหมดออฟไลน์ก็ตาม และทั้งหมดนี้ในราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น พร้อมประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปีด้วยนะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ แอดไลน์ผมไม่ติงต้องช็อปหรือ ดับเบิลยู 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 ดอทผมไม่ติงต้องช็อป ดอท คอม
ดี
ดี